จ้า นี่ตื่นแต่เช้านะคะ จะรีบไปทำงานแล้วก็เช็คเสบียงนะคะ นิดนึงนิดนึงนะ เผื่อมีคนอยากรู้อะไรอย่างงี้ จริงๆมันก็มีแหละ ใช่ปะล่ะ อ่ะ มาดูกัน ว่าไอรีนเตรียมอะไรไปเที่ยวบ้างนะจ๊ะทุกคนจ้า ไอรีนเป็นนักท่องเที่ยวที่แบบว่าไม่ได้เที่ยวหรูหรา ติดหลงติดโหลอะไรไม่มีนะคะ ถามว่า ไม่มีเงินใช่ไหม ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ <laughs> อันนี้นะคะ อ่ะผงกระเทียม ผงกระเทียม เกลือนะคะ เกลือ เกลือ ผงชูรส ขาดไปได้เลย ผงชูรสนะคะ อันนี้สำหรับ สองเดือนนะคะ ผงชูรส พริกป่นสำหรับสองเดือน ไม่รู้จะพอป่ะนะ ไม่พอก็คงจะไป งา ผงกระเทียมนะคะ คนอร์ก้อน สองก้อนพอ สองกล่องนิดหน่อย พอให้หายอยากนะ อาหารไทยนะจ๊ะ ฟอย ฟอยนะคะ ซอสนะคะ กินกับไข่นะจ๊ะ ทาโคมิอายิ น้ำผึ้งจ้ะ น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้ง สำหรับชานะ ชากาแฟ จะกินน้ำผึ้ง อันนี้ก็น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเหมือนกัน อันนี้ก็น้ำผึ้งนะฮะ น้ำผึ้ง เสบียงมีแค่นี้ อันนี้น้ำปลา น้ำปลาบ้านเท่านี่แหละสเปียนใส่ขวด น้ำมันมะกอกนะคะ เพราะว่ากินคลีนหรือกินคีโตอยู่น้ำมันมะกอก แล้วก็จะมีพวก ทูน่ากระป๋องที่แบบว่า นี่นะคะ ทูน่ากระป๋องนะคะสำหรับฉุกเฉินนะสำหรับแบบว่าเวลาเราอยู่ ในที่ที่เราหาอาหารไม่ได้แล้วเราก็จะมีทูน่ากระป๋องนะคะ ก็อัดเข้าไปจ้ะ เยอะอยู่นะ เยอะอยู่ หาทูน่ากระป๋องอัดเข้าไปนะคะ แล้วก็จะมีพวกเครื่องดื่มนะคะไมโล อ่ะ เสร็จแล้วก็จะมีพวกเครื่องปรุงต่างๆ ก็จะเป็นโจ๊กนะคะ ผงปรุงรสลาบคนอรสดี อะไรพวกนี้ อ่ะ นี่นะจ๊ะ จะมีกาแฟนะคะ กาแฟของไอรีนเองนะจ๊ะ เกลือนะคะ เกลือใบเป่า นี่เกลือ เกลือเม็ดใหญ่ เอาไว้เผาปลาพูดนะความคิดรอบคอบได้สู เลิศบะคัก นี่ คือแบบว่าไปเที่ยวหลายๆเดือนนี้ไม่ได้เข้าร้านอาหารเอาอย่างนะคะ คือแบบเป็นคนที่แบบว่ากินง่ายอยู่ง่ายง่ายมากนะจ๊ะเธอ ชานะคะ ชา อันนี้คือชา แก้วสองใบนะคะ มีด ช้อน บวง ส้อม จานนี่คือจาน จานสองสามใบแค่นั้น ถ้วย แก้วนะคะสองสามใบเผื่อมันแตกนะคะไม่ใช่อะไรนะที่เอาไปเยอะไม่ได้มีคนไปเยอะอะไรนะคะเพราะว่าเผื่อมันแตกใบหนึ่งใบหนึ่งมันแตกเราก็จะได้มีสำรองนะจ๊ะ น้ำขิงนะจ๊ะจินเจนคนเด้อโฆษณาให้คงให้เขาเด้อก็จะเป็นพวกโอวัลตินนะคะ ชานะคะ โอวัลตินก็น่าประมาณสัก สิบซองนะประมาณสิบซองอันนี้ก็ประมาณสิบซองแหละเอากำลังเอาของเพิ่มเตรียมของอยู่นะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้จะเพื่อนๆนะคะ ทุกคนจะได้รู้นะคะประวัติศาสตร์ในการเที่ยวอิหร่านของไอรีนนะจ๊ะ ไม่ธรรมดานะจ๊ะไม่ได้หรูหราฟู่ฟ้าอะไร